สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีนะคะ อันแรกค่ะจะเป็นหน้ากากเจสันสีม่วงนะคะ จะมีการแจกค่ะ ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะคะ เวลาตอนตี 1:35 นาทีค่ะจำนวนที่แจกนะคะ 3,000 ชิ้นค่ะ ส่วนลิงก์ไอเทมนะคะจะมีการแจกใน Twitter นะคะ ก่อนเวลาจะแจกของจริงๆเนี่ย 1 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นผ้าปิดปากสีเขียวค่ะ จะมีการแจกนะคะในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ค่ะ จะอยู่ในช่วงตี 4นะคะจนถึง 6 โมงเช้าค่ะ ส่วนจำนวนที่แจกนะคะจะเป็นตามจำนวนยอดไลค์นะคะ ซึ่งโดยส่วนมากนะคะ เขาจะมีการแจกเนี่ยประมาณ 2,500 ชิ้นนะคะ จนถึง 3,100 ชิ้นด้วยกันค่ะ โดยลิงก์ไอเทมนะคะ เขาจะมีการแจกใน Discord นะคะ ก่อนเวลาแจกของจริงเนี่ยไม่นานค่ะ ใน Free Limited นะคะ สามารถไปติดตามกันได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าการรับของฟรีนะคะทุกคนต้องกดรับยังไงนะคะ สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสำคัญมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนใครเนี่ยที่ยังไม่เคยดูวิธีการแก้ทางบอทนะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นวิธีการในคอมนะคะ แล้วก็อีกคลิปนึงเนี่ยจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทในมือถือนั่นเองค่ะ สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ทั้ง2คลิปนะคะไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ